คนทำงานนั้นต้องการกำลังใจ คนดียิ้มหน่อยได้ไหม ยามใดที่เราพบกัน กว่าจะได้เห็นหน้า รู้ไหมว่าเหนื่อยมาทั้งวัน วุ่นใจกับนายกับงาน ถึงบ้านอยากหวานกับแฟน ใจคลอนแคลนวันไหนแฟนเจ้าเย็นชา เข้าบ้านยิ้มเคยส่งหา ได้แววตาบึ้งตึงโทษแทน สู้งานอ่อนล้าแล้วยังมาสู่สายตาแฟน เหมือนครูจ้องหักคะแนน ขอแฟนโปรดไว้ใจกัน เดินเข้าบ้านต้องการเห็นรอยยิ้มเจ้า นั่งเคียงกินข้าวหยอกเย้าปล่อยวางเรื่องงาน สร้างเวลาทองให้เราสองยามอยู่ด้วยกัน รู้ไหมเพียงเจ้าไว้วัน ที่นั้นก็พลอยหวั่นไหว แรงดลใจของลูกผู้ชายคือใจนาง คนรักคือหลักความหวัง ปูทางทุกความเป็นไป เมื่อเราพร้อมหน้าอย่าเสียเวลาเหงาใจ ซ้อมยิ้มรอพี่ได้ไหม เลิกงานไป จะได้เติมแรง แรงดลใจของลูกผู้ชายคือใจนาง คนรักคือหลักความหวัง ปูทาง
โอ้อาบน้ำอาบน้ำ จะอาบน้ำเปล่า นึกว่าจะอาบน้ำ โอ้ หินนี่สวยพี่น้อง เก็บกลับบ้านไม่ได้นะพี่น้องนะตำรวจจับนะเนี่ย มันเป็นเขตอุทยานนะ <laughs> หินสวยก็จริงนะพี่น้องนะ โอ้ยจะไปเก็บไปตกแต่งสวนสักหน่อยไม่ได้นะพี่น้องนะ <laughs> ตำรวจจับเลยนะเนี่ย ทำทางขึ้นทำทางขึ้น จัดไปสวยๆลูกพี่ อ่ะขึ้นแล้วโอ้ โอ้ จะได้สอดเด็ดไหมเนี่ย อ๋อตะกายขึ้นไปหน่อย โอ้นี่นะมืออาชีพเขา เขาต้องเอาล้อนำขึ้นนะพี่น้องนะ เขาต้องเอาล้อนำนะ คนขับมีประสบการณ์นะพี่น้องนะต้องเอาล้อนำขึ้น ขึ้นไปแล้วขึ้นจากน้ำแล้ว พระอาจารย์ เนี่ยกลายเป็นแม่น้ำสองซี่เลยทีนี้ อือ อ่ะ โอ้สบายสบายฟิวปาก นี่ อ่ะเอื้อมสุดมือ เอื้อมเอาสุดมือเลยพี่น้อง วับโอ้โหเต็มอุ้มเลย วับ วับ วับโอ้ ฟอบ จัดไปเต็มเต็ม อุ้มอุ้มหนักหนัก โอ้ โอ้ บริหารดินนะครับพี่น้องครับ แบบนี้เขาเรียกว่าบริหารดินนะ โอ้ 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 แรง แรงจริงๆโอ้ โอ้ โอ้ เต็มอุ้มเลย โอ้ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนสวัสดีครับ หลังจากที่มิกปูนเสร็จแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันนะพี่น้องนะ อ่าทำลูกปูนทำลูกปูน เอาดีๆนะช่างนะ เอาให้มันแน่นๆนะ ทำลูกปูนมีทั้งสี่เหลี่ยมแล้วก็ทรงกรวย ใส่ทรงกรวยก่อนนะพี่น้องนะ จะทำลูกปูนแล้วก็เทส ตามสูตรวิศวกรและวิศวกรรม ตำเข้าไปลงพี่ เอ่อใส่เข้าไป ใส่ตู้สี่เหลี่ยมก่อนเลย นั่นแหละหนูหนูใช้ใช้ได้ใช้ได้หนูอย่างนั้นแหละดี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  ดีดีน้องดีน้องดีเออนั่นแหละ
เอาที่ละช่องก่อนเฮ้ยเอาที่ละอัน ท่านก่อน
เออเขาต้องตำตำขึ้นมาเป็นชั้นๆ เออดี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  หนูไปตักอีกหนู ตักอีกลูก
รอบนี้แหละรอบสุดท้ายแล้ว
โอ้ ทำอะไรกันนี่เล่นขายของกันบ่ ตำกันยุกยักยุกยักเนี่ยเล่นขายของกันบ่ อันนี้เราก็จะไป เทสสเต็งปูนนะความแน่นของปูนนะ ความเดี๋ยวเขาไปเอาใช้ แรงกดของไฮดรอลิกกดกดดู ว่าได้ รับน้ำหนักได้ตามมาตรฐานหรือเปล่านะ สุดยอด
ลูกใน ที่ว่าลูกพี่ง่ายกับไปทางไหนบุ๊
เอาถ่าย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  ต้องมีหลักฐาน โอ้ยนั่นยกเลยเลยว่ะท่านพี่ เอาลองวัดดูดู โอ้ไม่สวยเลยเอาไหมเอาไหม
มาทางนี้
เอาลองวัดดู
เอาไว้นานมันก็จะนั่นอีก ชักไม่ออกอีก ชักออกมันไม่สวย
เอามันยุบตัวไปเท่าไหร่ ถอดออกแล้วยุบตัวไปเท่าไหร่
แปด
แต่
สิบแปด
แปดได้ไหม
มันต้องยุบตัวไม่ต่ำกว่าสิบเซนนะ
อย่างเงี้ย
สิบแปดเอ้ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบ
มันลึกเกิน
สวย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  เอาตำไหมตำไหม จะยากเลยตำแล้วก็รอให้มันหมาดไง เราไม่ใช่คนโกงนะแต่เราทำ ทุกอย่างมันต้อง <laughs> ได้แล้วได้แล้ว นี่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ปราบหน้าให้เรียบ รอให้หมาดก็เขียนวันที่ลงไป เขียน number serial ลงไป ว่าเราทำวันไหนวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ ตามสูตร โอ้ เล่นน้ำบนมือเลย โอ้น้ำก็ไหลดี โอ้ โอ้ น้ำไหลเย็นดี ไม่อยากขึ้นแต่น้ำเลย โอ้ย แน่นอนจัด สวยสวย แหวกทางน้ำพี่น้อง แหวกให้น้ำไหลสะดวกสะดวก ให้คืนสภาพเดิม ให้มากที่สุด เพราะตอนนี้ตรงนี้ที่แรกเป็นทางเบี่ยงนะ หรือถอออกมาแล้ว คืนสภาพให้ ลำห้วย ให้มันเหมือนเดิมให้มากที่สุด โอ้ น้ำนี่เย็นฉ่ำเลยนะพี่น้องนะ โอ้ คนขับเล่นทั้งวันเลยไม่อยากจะขึ้นเลยเย็นนะนะ สุดยอด โอ้ โอ้ ตักสาดขึ้นไป โอ้ โอ้ มีแต่ก้อนหิน เสียงโกรกโกกาก โอ้ ล่าสุดพระอาจารย์ โดตะกะพุงโลกูลงน้ำไปแล้ว <laughs> ลงมาแต่งสโลปสักหน่อยครับว่า อ่ารูปรูปรูปหน่อยพอจะได้ เอาสวยๆนะพระอาจารย์ อย่าให้เสียชื่อนะ อุตส่าห์บำเพ็ญเพียรมา ฝึกปรือวิชามาตั้งหลายสิบปีนะ หลายพรรษาแล้วนะ ล่าสุดลงน้ำไปแล้ว ชอบจริงๆเลยกับน้ำเนี่ย ถ้าทำไม่สวยเดี๋ยวให้พระอาจารย์ วีตกะพุงโลมาช่วยนะ ลงน้ำ จากน้ำใสๆขุ่นเลย เป็นเป็นกลายเป็นแม่น้ำสองสีพี่น้อง เห็นไหมแม่น้ำสองสี สีนี้ สีชาเขียวเลย สีนมเย็นสีชาเขียวเลย ทางนู้นใสสะอาด โอ้โหนิ่มนุ่มนี่ สวยสวยสวย เอาสวยๆนะพระอาจารย์ พระอาจารย์โดตะกะพุงโล เจ้าอาวาสวัดสิ้นจทาธรรม รองเจ้าอาวาสโดยพระอาจารย์วี ตะกะพุงโล <laughs> จัดไปจัดไปสวยๆงามๆ ขอนั่งดูก่อนนะ ไปบู๊ไม่ไหว บู๊ด้วยไม่ไหวแล้ว ช่วงนี้ร่างกายไม่สมประกอบ นั่งขับรถนานเป็นกระดูกทับเส้นไปแล้ว ไม่ไหว ยกขึ้นไปเลยสบายสบายแรงเหลือเฟือ เป็นล้อยางผมนี่อ้าอ้า <laughs> แรงไม่พอ ยกใส่ให้หมดเลยนะ สุดยอดเลย ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะ ยกแต่ละบ่อเฮ้ยแต่ละท่อ ประมาณห้าสิบ สามนาทีนิดๆ จัดไปนะพี่ซันนี่จัดเต็มๆเลยนะโอ้ อ่ะจัดไปเต็มอุ้มเลยพี่น้องโอ้ ขุดขึ้นไป พี่น้องซานี่ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มตีแดนมังกรนะเขาเรียกว่า นะ ครับขับโดยพระอาจารย์ โดตะกะพุงโลนะครับผม <laughs> เออ นี่ แห่งวัดสิ้นศรัทธาธรรมนะพี่น้องนะ <laughs> ขับโดยพระอาจารย์โดนะ ตะกะพุงโลนะพี่น้องนะ แห่งวัดสิ้นศรัทธาธรรมนะ วัดป่าสิ้นศรัทธาธรรม เจ้าอาวาสพระอาจารย์โดรองเจ้าอาวาสก็คือพระอาจารย์วี ตะกะพุงโล <laughs> อ่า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 จัดไปจัดไป